เวียนเทียนไม่เทียนไม่รู้ตอนนี้ปาระเบิดมาย่อยๆติดต้นไม้ก่อนโอ้โหวิ่งหนีดาวตกจาก17เกมมิ่งอย่างไงแล้วหมิงก็มารอยิงอยู่เรียบร้อยลูกไปหนึ่งนะของโชว์แล้วลูกไปโตล่วงไปแล้วด้านหน้าเห็นแล้วหนึ่งมาขังตาก่อนจะภาพต่อไปก่อนภาพต่อไปก่อนแล้วมันหมิงโดนไปนอกมาสวยงามจังหวะนี้เสี่ยวโอดิตี้โดนน็อกไปมาอยู่หลงเดินไปแล้วเดินไปแล้วอีกเล็บได้อีกหนึ่งมาเหมือนกันหลินโกนเหลือแค่คนเดียวมาอยู่หลงปาระเบิดใส่
ไม่ทันระวังแล้วโดนเผากระท่อมหลบเข้ามาก่อนนะในกระต๊อบตรงนี้มาอยู่หลงมาจ้าเอ๋สวัสดีสวัสดีทักทายเอาไปกินเรียบร้อยนะคะ
เรียบ
chicken dinner แล้วมาค่ะเดินนำหน้ามาเรนบาร์ตัดสินใจบอกไล่ที่ผมอย่างนั้นเหรอผมมาเข้าช้าแล้วเออยู่ตีลากยาวมาโอ้โหกระตูนนิ่งๆแล้ว headshot ปิดท้ายเรนบาร์น็อกไปเหลืออยู่อีก3เหลืออีก3แล้วกำไปตรงนี้มาต่อปาใส่ไปแล้วเพียงจะเผาต่อเนื่องมาจุล่าลุยไฟหรือเปล่าท่านประธานของเราสเปียร์เดินต่อหน้าขึ้นมาปาเกเนตส่วนขึ้นมาเหมือนกันแล้วยิ่งกดแม่นจากนาทีตรงนี้ได้อินโดนีมาแล้วตามก่อนมาอยู่ลงไปน็อกของสเปียร์ไปได้เท่ากับว่าสเปียร์โอ้โหแล้วท็อปมาหามันอยู่ลงน็อกไปเหมือนกันค่ะ
โอ้โห โอ้ เหยียบไฟยังเอาฮะหลงซ้ำอินโดนีออกจากเกมไปเหมือนกันตรงนี้อาชูล่าคนเดียวอาชูล่าคนเดียวแล้วนิวแฮปปี้เดินครับเห็นคิวปีกขึ้นรัวๆแบบนี้เดินแล้วนะครับผมเสียหายทั้งคู่เสียหายทั้งคู่จังหวะนี้ไหลมาเป็นกำบังให้ก่อนนะหลงกับหมิงหลงกับหมิงขึ้นมาไปใส่เรียบร้อยครับปิดงานไปแล้วนิวแฮปปี้มารอบกรอบใจเย็นนะคะใจเย็นนะตรงนี้มาอยู่หลงก็เดินหน้าต่อมาอยู่หลงเดินหน้าต่อมากำระเบิดปาไปก่อนอีกหนึ่งลูกอีกหนึ่งลูกมาจากเมืองจีนยังไม่ถึงระเบิดโอ้โห ลงข้อเท้าพอดีเลยนี่ใครว่าแชมป์
เหลือคนเดียวแล้วจ้าเอ๋เอาจ้าเอ๋มาเอาวัดกันเอง1 ต่อ 1แล้วเป็น EN ปิดงานยันหลีไปต้องแจงชะโงกดูบอกผมมาเฉยเลยค่ะผมเหลือ1มานานมากๆแล้วแล้วโดนล้อมกรอบมาหน้าหลังต้องแจงโดนกระโดดลงมาแล้วพูดใส่โอ้โหอาคารแล้วสุดท้ายไหลตายไปกับลูโซนเพื่อนล้อมซ้ายล้อมขวาตรงกลางอ่ะขึ้นมาแล้วแล้วได้หรือเปล่าแต่วันนี้น้ำปลาไปแล้วกดยัดลงไปจิ๋วตัดของลีไปได้เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งหมาตรงนี้หูโดนตัวกลับมาแล้วชีชีไปเททางของหลงตึกเกินมาได้กับว่าเหลืออยู่2
เอา เออ
ต่อ 1แต่มอนเตอร์สัตว์ประหลาดมาตรงนี้แล้วโอ้โหซ้ำชุยเชียวตะเกมไปยังคงเก็บแต้มคิวติดไม้ติดมือมาได้แต่สุดท้ายปิดงานไปหมดทีมเมียนมาอีสปอร์ตเก็บไก่ที่ 4 ของวันนี้ค่ะแล้ว 17 เกมมิ่งกับเพชรชอโรสยังไม่จบไม่สิ้นกับทีมที่พวกเรา predict ไว้แล้วเหลือคนเดียวจิบตี้ตรงนี้โดนซ้ำมาแล้วนะคะจากแลสเคแต่ว่าโทซี่ค่ะไป trade มาได้เป็น EN นะแต่ว่าจิบตี้จบบททีมก่อนเป็นอันดับที่ 12 แล้วปิดงานแต่ว่าเซอร์ไพรส์ปาฏิหาริย์
โว้
เฮ้ย
หมิงเก็บ4ระเบิดลูกเดียวนะครับอะไรครับเนี่ยโหเหลือจะเชื่อ